SleepHappy สวัสดีครับ
พี่คะ มีที่นอนดีๆ หลับสบายๆไหมคะ
มาถูกที่แล้วครับ เชิญทางนี้เลยครับ ที่ SleepHappy เราใส่ใจเรื่องการนอนมากๆครับ วันนี้โชคดีมากเลยนะครับ เราได้เชิญลูกค้ามาร่วมทดสอบที่นอนกับเราครับผม นี่ครอบครัวพี่สมศักดิ์ครับ มาทดสอบความแข็งแรงของโครงสร้าง ตัวเตียงจะลดแรงสะเทือน คนนอนข้างๆ จะไม่ตกใจตื่นแน่นอนครับ นี่คุณพลอยพาว พักโรงแรมห้าดาวมาแล้ว นับไม่ถ้วน
วัสดุเสริมยูโรท็อปชั้นเยี่ยม ขอบเนี้ยบเป๊ะ เอาไปเลยค่ะ ห้า ดาว
แล้วแบบนี้จะแพงไหมคะ
ไม่นะครับ สเปคคุณภาพแบบนี้ราคาก็เหมาะสม ยังไงก็ happy ครับ
ใครอะ
อ้าวคุณไม้ interior ชื่อดังครับ ถ้าการเลือกของที่คุ้มค่าคุ้มราคาต้องยกให้เขาเลยครับ
แล้วมีรุ่นไหนที่นอนแล้วไม่ปวดหลังบ้างไหมคะ
นี่เลยครับ ออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระเหมาะสำหรับคนปวดหลังโดยเฉพาะ สนใจสักหลังไหมครับ คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าครับ ไปทางสบายซะแล้ว ครับ และนี่คือผลลัพธ์ของการนอนที่ดีขึ้นเมื่อคุณเจอที่นอนที่ใช่
จากความทุ่มเทของเราด้วยความชำนาญตลอด ยี่สิบห้า ปี ใส่ใจรายละเอียดในทุกขั้นตอนการผลิต เพื่อตอบโจทย์ทุกความสุขบนที่นอน ทุ่มเทเพื่อยกระดับทุกการนอนให้สุขขึ้นกว่าเดิม
SleepHappy จริงๆ
SleepHappy